TIGER เนี่ยรถมันปีเก่านะ แต่รถมันไม่แก่นะ ได้การแบบแต่งขึ้นมาปรับทรงขึ้นมา จัดทรงใหม่ รถมันดูแบบวัยรุ่นเลยนะ เคยเห็นคนแก่ขับมานะ TIGER
จริงๆ ถ้าสำหรับผมนะ ผมมองว่ารถที่อายุเยอะเนี่ยยี่สิบกว่าปีเนี่ย มันยังมีเสน่ห์ถึงทุกวันนี้เนี่ย ผมก็เลยมองว่ารถ TIGER รุ่นนี้แหละ มันเหมาะสมที่สุดละ มันแต่งได้ทุกแนวสำหรับคนที่ชอบในแนวล้อโต หรือว่าในแนวเดิม ในแนวซิ่ง ในแนวลุยเข้าป่าเนี่ย มันก็ตอบโจทย์หมด มีความรู้สึกว่ารถมันมีเสน่ห์ ถึงจะเป็นลุง แต่มันเป็นลุงที่มันเก๋าอ่ะ
ในมุมมองของผมเนี่ยรถมันอมตะนะ ถึงมันจะเก่าแต่มันก็มีความเก่าในตัวมันเอง
ใครที่กำลังสนใจหรือว่ากำลังติดตามผลงานแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะของเราเนี่ยเดี๋ยววันนี้ คันนี้ดีกว่าเราจะเล่าให้จบเลยนะครับแต่วันนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ย พี่เอ็มได้เอารถมาทิ้งไว้ให้เราแล้ว
ครับ
แล้วเราก็ประสานงานกับเจ้าของรถเดี๋ยวเจ้าของรถจะมาดูเพราะว่าเจ้าของรถได้ข่าวว่าที่คุยเบื้องต้นเมื่อกี้ว่า
อ่า อ่า
เห็นรถแค่เบื้องต้น
อืมยังไม่เห็นรถเลย
ซื้อรถมาแล้วให้พี่เอ็มจัดการ
อือฮึ
นะฮะก็คือ มีทุกอย่างเลยพี่เอ็มก็จัดการให้หมดคันนี้ต้องบอกกันว่าอาจจะเว้นในเรื่องช่วงล่างเพราะพี่เอ็มจัดชุดเต็มมาเรียบร้อย
ครับ อ่า ใช่ครับวางคานเป็นแปดสิบมาแล้ว
นะครับ อ่าแปดศูนย์อ่ะเดี๋ยวเล่าช่วงล่างให้ฟังหน่อย
อืม ครับ
แบบไม่ต้องดูเลย
นั่งดู
อ่ะไม่ต้องดูเลย
ก็เป็นสเต็ป เหมือนเดิมอะสเต็ปเป็นคานแปดสิบหน้าหลัง
อ่า ครับแปดศูนย์คืออะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับเอฟซีไม่เข้าใจ
อ่า ก็คือคานเป็นคานรถวี เอ็กซ์
อ่า
Land Cruiser อ่าวี
ครับ
เอ็กซ์ แปดสิบ
อ่า
อ่าเป็นหน้าเป็นคอยสปริง
ครับ
อ่าหลังเป็นแหนบ
อ่า
สเต็ปแบบ ย่อลงย่อเตี้ยนะครับแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่เห็นเตี้ยมากเพราะว่าล้อยังเป็นล้อสำรองอยู่
อ่า ก็คือ อ่าเป็นล้อล้อ
อ่าแต่ดูจากแนวรถที่สูงความสูงเนี่ย อ่านี่ใกล้ๆกับรถเดิมเลย
อ๋อประมาณนี้เออเฮ้ยเหมือนเหมือนอารมณ์รถเรายกสองนะ
อ่า เหมือนเราอ่าเหมือนอารมณ์รถรถสอง
แต่คันนี้มันจะไปบวกตรงที่ว่าต้องต้องไปใส่ยาง
อ่าจะสูงขึ้นอีกคนนี้ก็คือที่ยางแล้ว
อ่า ใช่
อ่าครับ
นะก็ในเรื่องช่วงล่างเนี่ยจัดชุดเต็มนะครับแต่ในเรื่อง body เนี่ยวันนี้เราจะมาเจาะลึกรายละเอียดให้ฟังแต่ละจุดเลยไปครับ
ครับ
คันนี้ผมเชื่อได้เลยว่ารถปี สองพันน่ะสเต็ปแบบทำสีมาบ้างหรือว่าไม่ได้ทำเนี่ยอันเนี้ยเราดูง่ายๆเลยครับ
อ่า ครับ
คันนี้ ใช้คำว่าสีค่อนข้างจะแห้ง
ใช่
แล้วมันจะมีในเรื่องการเขาเรียกว่าสีล้าวบ้างมีอะไรบ้างก็คือผ่านการทำสีมาเนาะ
อ่า คือ ใช่อาจจะถึงอายุมันพอดี
อ่าถึงอายุ
สีมันอาจจะหมดสภาพ
เนี่ยฮะหมดสภาพแล้ว
อ่า
นะครับนี่ในตัวเนี้ย คือใครที่กำลังตัดสินใจทำแล้วจะถามว่ารถ เราควรต้องลอกสีไหมดูคันนี้เป็นแบบอย่างเลยนะฮะ
ได้
เรามาเจาะลึกตั้งแต่ชุดแรกเลยนี่สีนะครับที่แตกรายงานแบบนี้
อืมเป็นรอยแตก
นะครับเราเราจะไม่มีการโป๊ทับหรือว่าอะไรเลย
ใช่
เราจะเป็นการลอกสี
ลอกสี
จนถึงเนื้อเหล็ก
ใช่ครับ
นะครับเอาพวกนี้ออกให้หมดเลย
อ่า
นะครับสเต็ปต่อไปก็คือจะเป็นการอุดรู
ใช่อุดรู
นี่
อ่าเพราะว่าเป็นรูคิ้วโป่งเดิม
ใช่ครับคันนี้ก็จะเป็นการอุดรู
อืม ครับ
นี่สีโอ้ย
ไง
อยากจะให้สัมผัสฟังเสียงหน่อย
แห้งไหม
คือ
แห้งแกกเลย
บางคนเข้าใจว่าสีใน step แบบนี้เขาเรียกว่าสีแห้ง
ใช่
ใช่ครับแห้งจริงแต่ในการที่เราทำเนี่ยเราต้องมีการลอกปั่นหมดทุกอย่างเห็นจาก
ใช่
อี พี เก่าๆเนี่ยเราจะลอกถึงเนื้อเดิมเลย
ใช่
นะครับอ่ะประตู
คือเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
ใช่เริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
ครับ
ประตูทุกอย่างอ้าวมาถึงกระบะนี่
อืม
อันนี้จะเป็นจุดไฮไลท์
อ่าฮะ
นะครับในในการเชื่อมเนี่ยอันนี้เป็นสไตล์ของพี่เอ็มอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บรอยเชื่อมแต่ในเรื่องงานสีเนี่ยเห็นไหมฮะ
ครับ ใช่ นี่
อันนี้เรา ทำยังไงดี
ต้องลอกทิ้ง
ต้องลอกทิ้งเหมือนกัน
ใช่ลอกทิ้ง ลอกออกเพราะว่าอย่างที่บอกครับเป็นลายแตกเลย
อ่า
อ่าดันจากข้างในออกมาแตกแล้วก็จะมีการอุดรูพวกนี้
ครับ อ่า
อ่าอุดรูทั้งหมดนะครับแล้วก็
อุดรูทั้งหมด
รอยที่เราใช้วิธีการขยายซุ้ม
ครับ
อ่าไม่ได้ปาดคือขยายให้มันกว้างขึ้นรองรับล้อใหญ่
อ๋อ ก็มีการเติมเนื้อตัวนี้ก็ขยาย
ใช่เติมเนื้อแล้วสามารถตัดแล้วก็ย่นท้ายเข้ามา
อ่า
ย่นท้ายเข้ามาให้รถดูทรงเอ่อสมส่วนมากยิ่งขึ้นอ่า
อ่าให้มันเหมาะสมกับล้อยาง
ใช่
นะฮะ ก็
อ่า
ใน step คันนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราอาจจะดูในเรื่องงาน body นะครับแต่มันยังไม่จบในเรื่องงาน
ครับ
body ณณตอนนี้นะครับ
ใช่
body เนี่ยยกอยู่แล้วเราจะต้องไปลุยอีกทีนึงก็คือในเรื่อง ยาง
อย่าง
ยางนี่ บางคนที่ถามครับว่ารถผมอ่ะมันก็ยัง
ใช้ได้อยู่อะไรอย่างนี้อ่า
สภาพใช้ได้อยู่นะฮะเราให้ตัดสินใจง่ายๆเลยครับถ้ายางมันเก่ามันจะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับ
อืม
มันจะแห้งไปหมดเลยนี่
ถ้ายางซีดๆอ่าแห้งๆซีดๆนะครับ
นี่เก่าซีด นะฮะ อันนี้เราควรใส่กลับไหม
ไม่ควรละ
ครับ
จริงๆแล้วเอ่อมันก็ถ้าดึงออกเนี่ยเสียเลย
อ่า
อ่าแต่ถ้าไม่ดึงก็ทำไม่ได้ไม่สวย
อ่า
อ่านะครับตัวนี้
เราถึงบอกครับว่าในการที่จะทำรถเนี่ยต้องทำใจหนึ่งหนึ่งในเรื่องค่าแรงสองในเรื่องอะไร
ครับ คือบอกไว้ว่าอุปกรณ์เล็กๆต่างๆคิวยางพวกนี้
ถ้า ครับ
สำคัญนะ
ใช่สำคัญแน่นอน
รถจะสวยไม่สวยนะครับอยู่ใน detail พวกเล็กๆพวกนี้เลย
นี่อ่ะภายนอกประมาณนี้นะครับเอออีกเรื่องหนึ่งนี่
อืม ครับ
พี่ดูด้านนี้หน่อยครับด้านข้างบนเนี่ย
อ่า
คือ คันนี้ มีการแก้ปัญหาในเรื่อง
ในเรื่องอาจจะมีน้ำรั่ว
เรื่องน้ำเข้านะครับก็คุยกับเจ้าของแล้วนะครับ
อ่า อันนี้เดานะอันนี้เดานะอ่า
อ่าก็ตรงนี้มีการซีลมานะครับมีการซีลมาทำให้น้ำไม่เข้า
ครับ อ่า
นะครับแต่ผลกระทบที่มันเกิดต่อจากนี้ก็คือผ้าหลังคาเนี่ยเป็นคราบน้ำหมดเลย
ใช่ครับผ้าหลังคาเป็นคราบน้ำใช่เพราะน้ำรั่วแน่นอน
ใช่ผ้าหลังคา ถูกต้องผ้าหลังคาเป็นคราบน้ำนะฮะก็ step แบบนี้เราก็เก็บให้เหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้เราต้องรื้อใหม่หมดเลย
นะครับ ถูกต้อง
รื้อใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่อย่างที่บอกครับ
อ่าขั้นตอนต่อไปของคันนี้ก็จะต้องเป็น step แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับก็จะมีการยกหัวเก๋งและยกกระบะเดี๋ยวไปชมขั้นตอนในการทำแล้วกันนะครับใครที่กำลังติดตามชมฝากติดตามชมต่อไปเรื่อยๆครับ
ใช่ ยาวๆแน่นอน
ยาว ก็หลังจากที่เราได้ยกหัวมาแล้วนะครับวันนี้เราจะพามาชมก่อนว่า ขั้นตอนแรกเลยในการทำมีอะไรบ้างนะฮะ
อ่ะ นี่เหลือแต่โครงแล้ว
นี่ เหลือแต่โค้งแล้ว
นี่ก็ถอดกระจกก่อน
อ่าถอดกระจกนี่
ถอดกระจกหน้าหลัง
ไฮไลท์คันนี้คุยกับเจ้าของแล้ว
ไม่ใช่ไฮไลท์หรอกปัญหาเลย
เอาปัญหาเออเขาเรียกว่าปัญหาคุยกับเจ้าของเขาบอกว่าผ้าหลังคามันแลเปียกๆนี่ครับจุดอ่อนของ
ใช่
TIGER
ใช่ครับ
ที่เราเจอนะครับหนึ่ง
อือฮึ
ในเรื่องการผุ
ขอบหลังคา
ใช่
เป็นสนิม
ขอบกระจก
อ่า
มันเป็นเรื่องปกติ
ทะลุเลย
คือผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดจากการถอดกระจกหรือเกิดจากอะไรหรือเกิดจากปัญหาอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ผมว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องอายุ
อันเนี้ย เรื่องอายุด้วย
อ่าถึงอายุมันด้วย
ครับก็อันเนี้ยเป็นหนึ่งหนึ่งปัญหาที่ต้องแก้นะครับ
ครับ ใช่
แล้วก็สเต็ปคันนี้เหมือนเดิมครับ
อ่า ครับ
มาจากช่างเอ็มก็จะมีการ
ใช่
อุดโป่งเหมือนกัน
อุดโป่ง
ตัวถังที่ต้องอุดเนี่ยนี่จะมีจุดนี้ครับ
อ่า
เห็นไหมฮะ
ใช่ครับถึงจะอุดโป่งอะไรทุกชิ้นไม่ยังไม่จบยังมีอุดที่ตัวถังสามจุดสี่จุดนี้ด้วยอ่า
นี่ ใช่ แค่แค่แค่สี่จุดตรงนี้ฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็ที่เหลือเนี่ยครับด้านในเห็นไหมครับ มันจะเหลือแค่แบบนี้เลย
ใช่ครับก็คือคันนี้เขาเรียกว่าสเต็ปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ ใช่สเต็ปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือพ่นทั้งนอกทั้งใน
ใช่
ใช่
ก็เป็นอีกหนึ่งสเต็ปหลังจากนี้เราจะไปชม ชิ้นงานที่รื้อออกจากหัวเก๋งก็คือเป็นชิ้นงานกระบะ
ใช่ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวเราก่อนจะไปชมเนี่ยเราจะพาไปดูขั้นตอนการลอกสีก่อน
ใช่
ว่าคันนี้ลอกสีออกมาแล้วจะเป็นยังไงฮะ
พอจะมาเป็นคันจะสวยเป็นคันมันไม่ง่าย
ใช่
ใช่ครับ
โอเคครับ
Three days later.
คันนี้มาถึงในการลอกสีแล้ว
อ่า
นี่เป็นไงฮะหลังจากที่เราเห็นตัวรถแล้วเห็นทุกอย่างแล้วเนี่ย body เนี่ยต้องบอกว่ามีการเคาะมีการโป๊มา
ใช่
ประวัติอะในรถอายุ ยี่สิบ ปีอะมันมีการทำสีอยู่แล้วแต่วันนี้เราอยากมีการนับหนึ่งใหม่
ครับ ใช่
นะครับนับหนึ่งใหม่ในหน้าที่ของเราก็คือมีการลอกสี
ใช่ ลอกสีทั้งหมด
อ่า
นอกและในนี่เลย
นี่เฮ้ยอย่าจับดีโหเขาเพิ่งพ่นน้ำยาไว้อ๋อเอออันนี้เขาพ่นน้ำยาไว้
ทั้งซับใน เฮ้ยจับได้นี่นี่ แล้วก็
แล้วก็มีการอุดรูเห็นไหมครับ นี่ อุดรูของเราแผลเราจะไม่ได้ใหญ่เพราะว่าเราใช้ในการเชื่อมเป็น
ใช่
ซี โอ ทู ด้วย
ถูกต้อง
นี่
อืมเชื่อมทั้งนอกทั้งในให้เนื้อมันเต็ม
ใช่ แต่อันไหนที่มันเป็นการต่อมีการอะไรบ้างเนี่ยแผลมันก็อาจจะใหญ่เป็นตามธรรมชาติ
ถูกต้องครับถูกต้องถูกต้อง
นะครับนี่มาดูอีกส่วนหนึ่ง นี่มาดูครับกระบะที่เรามีการตัดต่อแล้วกันมีการย่นอ่าขยายซุ้มอีกเห็นไหมครับแผลเนี่ยคือถ้าถ้าภาษาช่างอ่ะเขาจะรู้เลยครับว่าแผลแบบเนี้ยคือมันเป็นแผลแผลการเชื่อมแล้วก็การตัดต่อ
ใช่ขยายซุ้ม ใช่
เราจะมีการเจียเห็นไหมครับเจียขอบเล็กๆเนี่ย แล้วก็เคาะขึ้นรูปเพื่อมีการโป๊ให้น้อยที่สุด
ใช่แล้วในวิธีการเชื่อมของเราเราใช้เครื่อง
จะ อ่า
มิก
อ่า
อ่าเครื่อง มิกคือเครื่อง ซี โอ ทู เนี่ยเชื่อมเดินตะเข็บตะเข็บมันก็จะเล็กถามว่าเล็กไงเหล็กโดนไฟน้อยที่สุดก็จะดีที่สุด
ครับ อ่า มันจะเล็กที่สุด ถูกต้องครับ
อ่า
แล้วเราก็จะบอกนะครับว่าเราจะมีการโป๊ให้น้อยที่สุด
ใช่แต่ต้องมีโป๊บ้างอยู่แล้วเพราะว่าเราต้องจัดทรงขึ้นมาใหม่
นะครับโป๊ให้น้อยที่สุด ต้อง ใช่ครับใช่
ครับ
ก็จะเป็น step ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามเดี๋ยวหลังจากนี้จะเป็นการพ่นเกาะเหล็กแล้วเดี๋ยวเราไปชมกัน
ใช่
ครับก็หลังจากที่เราได้มีการปั่นสนิมนะครับแล้วก็พ่นเกาะเหล็กนี่มาดูชิ้นงานที่พ่นเกาะเหล็กเห็นไหมครับ คือไอ้ที่เราโป๊เนี่ยมันก็โป๊เขาเรียกว่าโป๊ลักยิ้มแล้วกัน
ใช่
มันอาจจะมีบ้างนะครับแต่ในหน้าที่นี้เนี่ยก็คือถือว่าอย่างเงี้ยถือว่าบางที่สุดแล้วครับเห็นไหมฮะ เนี่ยป้องๆเลยทุกชิ้นนะครับเรามีการลอกหมดเลย นี่อ่ะมาดูอย่างประตูเนี่ย เป็นไงฮะ
คันนี้ลอกทั้งคันเลยนะ
ใช่ลอกทั้งคันเลย
อืม
เกาะเหล็กนะครับตัวนี้เราก็จะใช้เป็นของนกแก้วหมดเลยเพราะว่าเราต้องการพื้นที่มันเกาะแน่นแล้วก็ฝังแน่น
ใช่ครับ พูดง่ายเลยเป็นระบบ ทู เค เต็มระบบ
ถูกต้องครับในห้องเครื่องนะครับเราลื้อหมดเลยเห็นไหมครับจะไม่มีน็อตเลยสักจุดเพราะว่าเราต้องการทำความสะอาดแบบเกลี้ยงๆแล้วก็ปรับผิวใหม่พร้อมที่จะลงสีจริงคันนี้ต้องบอกว่าในห้องเครื่องเนี่ยสวยมากไม่มีเรื่องผุเนี่ยไม่มีเลยดีกว่าอะดูจากฐานแบตเนี่ย นะครับไม่มีเลยนะครับ ก็ถือว่าสภาพโอเคแล้วก็ในในชิ้นส่วนที่เป็นตัวรถอย่างอื่นๆที่เราเคยอธิบายไปเรามีการลอกสีนะครับ ตัวนี้หลังคาอาจจะมีการเคาะเยอะหน่อยแต่ผมลอกสีให้หมดละ แล้วก็ตะเข็บอันนี้ที่ที่มีรอยร้าวๆผมทำตะเข็บให้ใหม่นะครับก็จะเนียนเลย โอ้ถือว่าบาง คันนี้บางมากแล้วก็เนียนเนียนจริงๆ ไปถึงกระทั่งตัวรถ เดี๋ยวถามช่างหน่อยใหม่เป็นไงบ้างคันนี้ เป็นไงบ้าง เฮ้ สภาพสวยนะ เออ เนี่ยแหละอย่างนี้ครับลูกค้าอุ่นใจแน่นอนเพราะว่าใน step ที่เราทำเนี่ยคือเห็นไหมครับเราเลื้อหมดเลย ปรับผิวหมดเลยนะครับแต่ยางมะตอยนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้แกะนะครับเพราะว่ายางมะตอยนี้มันจะข้อดีคือมันทำให้ซับเสียงนะครับและเดี๋ยวตัวนี้เราก็จะพ่นเป็นเขียวมุกทองด้วย อาจจะหวานแหววนะดูนะฮะเดี๋ยวไปรอชมในเรื่อง พ่นสีออกมาแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหนจะออกมาหล่อแค่ไหนครับไปชมกัน
Three days later.
ตอนนี้ครับก็ ชุดหัวเก๋งที่เราได้พ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งนอกทั้งในนี่ในด้านซุ้มนะครับเราก็เก็บรายละเอียดหมดแผ่นกรองร้อนหลังเครื่องนะครับเปลี่ยนใหม่หมดนะครับนี่แล้วก็ด้านใต้ท้องนะครับพ่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเห็นแบบนี้นะครับตัวนี้ยางรองหัวเก๋งเตรียมตัวที่จะเอาหัวลงเรามีการเปลี่ยนใหม่หมดครับ ครับชุดท้ายชุดกระบะนะครับลอนกระบะนี่เรากลับมาเป็นเหมือนใหม่อีกครั้งเลย นะคร ขั้นตอนการเตรียมประกอบน็อตทุกตัวนะครับทำใหม่หมดอุปกรณ์ขาเขอในห้องเครื่องเก็บให้ใหม่หมดฮะพร้อมที่จะหย่อนหัวลงนะฮะเดี๋ยวไปรอชมเต็มๆคันอีกทีนึงครับ คันนี้เอาหัวเก๋งลงเรียบร้อยแล้วนะ
อ่า
อีกสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะขับได้แล้ว
ใช่ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะพามาชมเรื่องงานเขาเรียกว่า ล้อกับสีมันจะเข้าไหม
อ่าว่ามันแมทไหม
อ่ะไปชมหน่อยครับ โอ้โห
เป็นไงเขียวมุกทอง
เขียวมุกทองแล้วได้ล้อทองอีก
ล้อทอง ปัง
เป็นไงฮะ
วัยรุ่นเลยอ่ะ
ผมว่าองค์ประกอบคันนี้ถือว่า ครบนะ
ใช่วัยรุ่น
สำหรับคนคนที่ชอบแบบแบบเขาเรียกว่ามันค่อนข้างจะแมทกันนะครับในเรื่องงานสี
ใช่ นี่
นี่
ไง
ยังไง อ่ะเดี๋ยวไปชมชมด้านหน้าก่อนนี่ด้านหน้านะครับคันนี้เราประกอบชุดไฟตาลึกเปลี่ยนไฟมุมใหม่เรียบร้อยแล้วหน้ากระจังเป็นสไตล์ออสซี่
ใช่
นะครับจะขาดกันชนหน้าอยู่นะ
ยังยังไม่มายังไม่มา
อ่าชนหน้าอยู่ยังไม่มายังไม่มาส่งอ่าแล้วก็
นี่ดูแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ คันนี้นะครับเครื่องยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเครื่องอ่ะลูกค้าจะไปทำกับช่างเอ็มอีก
ใช่ ครับผม
นะครับเราก็จะมีการเก็บรอบๆห้องเครื่องให้ให้มันใหม่แล้วกัน
ใช่
ประมาณนึง
ใช่
นะครับทุกอย่างเนี่ยน็อตเนิร์ดเนี่ยคือเก็บให้ใหม่หมดเลย
ใช่ครับ
ก็จะออกแบบเนียนๆแผงหลังเก๋งอย่างที่บอกเราเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะ
ใช่ครับแผ่นกันร้อน
เหลือแผ่นกลางครับแผ่นกลางล้อฝากระโปรงอีกกำลังจะใส่ นะครับอ่ะอธิบายด้านข้างหน่อยครับเป็นยังไงบ้าง
ด้านข้างเหรอก็
ที่แรกอ่ะเห็นแต่รถอย่างเดียวอ่ะ
อืม
มันก็อาจจะยังไม่เข้าเนาะแต่คราวนี้มันได้ล้อได้รถได้สีโอ้โหมัน
ใช่
ลูกค้าตาถึงนะ
ใช่ถือว่าเป็นคันแรกนะสีแบบเนี้ย
ใช่
คันแรกเลย
คือเจ้าของรถอะตาถึงมากเลยเพราะว่าล้อเนี่ยเขาเลือกล้อก่อนที่จะเลือกสีรถอีก
ใช่ครับใช่
แต่คันนี้ครับมาออกแนวมาเป็นแบบ
ใช่ครับ
สไตล์สายซิ่ง
ใช่
นะครับสายซิ่งแต่จบด้วยล้อสีทองกับตัวรถ
ใช่แต่ดูไปดูมามันก็ออกติดหรูนะ
อ่า
ติดหรูอยู่นะ
ผมว่าโอเคเลยอะ
ดูมีเสน่ห์ดี
ด้านในครับแมวตอนนี้เรายังไม่ได้แดมนะครับเพราะว่าเราให้ชมกันครับว่า step การทำของเราแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะพ่นหมดเลยเห็นไหมครับพ่นหมดทุกอย่างเลยแล้วก็นี่อันนี้เราแดมเสร็จแล้วครับ นี่ ลูกค้าต้องการเงียบ นะ
ใช่ต้องการแดมแผงประตูสี่บานคันนี้
ใช่แห่งประตูสีบานต้องการเงียบแล้วก็ หลังจากเราแดมเสร็จปุ๊บเราก็
คันนี้นะยังมีเบาะใหม่อีกนะ
เออ
เบาะใหม่อีก
มีเบาะใหม่
ใช่
แล้วก็แผงประตูใหม่
คอน อ่า
แผงประตูใหม่
ใช่นี่เห็นไหมทำมาใหม่เลย
นี่ อ่าพรมเนี่ยคือซักใหม่
ใช่ครับคอนโซล
ใช่คอนโซลเปลือกบนใหม่ตู้แอร์ใหม่
ใช่ ใหม่
ใหม่หมดทุกอย่างพวงมาลงพวงมาลัยทำใหม่หมดเลยโอ้ยไม่เหลือแล้วของเก่า
ข้างนอกใหม่แล้วว่าข้างในก็ต้องใหม่ด้วย
ใช่
อืม
ผ้าหลังคา
ใหม่ด้วย
คันนี้ผ้าหลังคาเปลี่ยนใหม่เพราะว่าของเก่าอ่ะมันมีรอยเจิมมีรอยอะไรตามอายุ
เปลี่ยนใหม่ ใช่ครับ อันนี้คือของใหม่
ใช่
คือทางเมย์ก็ได้ให้มันออกมาแบบน้องๆป้ายแดง
อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้เห็นไหมครับฟิล์มใส
อ่า
คันนี้ถอดถอดฟิล์มออกหมดเลยแล้วก็ขัดกระจกใหม่
ใช่ครับ
กระจกค่อนข้างจะใสมาก
ใช่
คือ ใส่เหมือนใหม่เลยดีกว่าใส่เหมือนเบิกใหม่เลยเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันก่อนครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ไป
คือองค์ประกอบชุดชุดท้ายนะครับองค์ประกอบชุดท้ายคันนี้ก็ แมทครับ
ใช่
เขียวตัดแดงตัดเหลือง
ก็เหลือพวกกันพวกกันชน
อ่ากันชนเห็นลูกค้าเลือกเป็นสีเทาดำกับช่างเอ็มเหมือนกัน
อ่า เป็นสีเทาดำ จะตัดกับสีเขียวเลยล่ะ
ใช่นี่โอ้โห อีกสักอึดใจหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะไปลองขับดู
ใช่เดี๋ยวภาพสวยๆมาให้ชมอีก
แล้วก็ อ่าภาพสวยมาให้ชมแล้วก็ลองวิ่งบนถนนดูว่าเป็นยังไง
ได้เลย
ติดตามชมครับครับ
ไปครับเป็นไงครับวันนี้กับ TIGER คันนี้นะครับสีเขียวสีเขียวล้อทองคันนี้นะครับ ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูว่าเสร็จแล้วทรงเนี่ย เป็นประมาณนี้เลยใส่กันชนเรียบร้อย
อืม
สติกเกอร์ติดหมดแล้วเรียบร้อยนะครับบันไดใส่แล้วกันชนหน้าใส่แล้วไปดูสุดทรงเลยดีกว่าว่ามัน เป็นยังไงบ้าง
ขั้นตอนแรกนะครับในการทำเนี่ยก็คือเรามีการรับรถเข้ามา
ครับ ใช่
คุยรายละเอียดกับลูกค้านะครับเสร็จปุ๊บเลือกสีทุกอย่างเรียบร้อยเราก็ไปยกหัวเก๋งกันต่อครับ step แบบ
อ่า ครับ ยกหัวออก
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันก็หลังจากที่เรายกหัวเก๋งนะครับเราก็จะมีการทำสี
ใช่ ถูก
คันนี้มีการทำสีหัวเก๋งด้วยนะฮะก็คือ
ใช่หัวเก๋งและกระบะ
ใช่เราจะมีการยกทางพ่นใต้ท้องพ่นในกระบะ
อ่า
นะครับเอารายละเอียด
ทั้งใน ในห้องเก๋งด้วย
อ่าในห้องเก๋งอีก
อ่า
เสร็จหลังจากที่พ่นสีเสร็จนะครับเราก็จะมีการเขาเรียกว่าคันนี้มีบิวในเรื่องอุปกรณ์อย่างเช่นคอนโซล
ใช่ มีคอนโซลเปลี่ยนใหม่
อ่าตู้แอร์
อ่า ตู้แอร์คอยเย็นเปลี่ยนใหม่
อ่า
คอยร้อนเปลี่ยนใหม่
ใช่แล้วก็สิ่งที่ใหม่ที่สุดเลยคืออุปกรณ์ภายในคันนี้
ใช่ครับ
รวมถึงกระทั่งเบาะ
เบาะหนังทำใหม่หมดเลยนะครับ
หุ้มผ้าหลังคา ซักเบาะซักพรมเบลต์
ภายในนี้สะอาดมาก
โอ้โหคือเก็บ ใช้คำว่า ใหม่เอี่ยมเลยดีกว่า
ใช่ครับ
นั่งเย็นๆไม่แพ้รถใหม่ๆเลยคันนี้อ่าพวงมาลัยก็หุ้มหนังใหม่
ถูกต้อง ใช่ครับ
นะครับรายละเอียดภายในเนี่ยถือว่าผมใช้คำว่าใหม่กิฟเลย
สมบูรณ์แบบดีกว่า
อ่า หลังจากนั้นเราก็เบิกอะไหล่
ใช่ครับรถจะสวยหรือไม่สวยเนี่ยก็อยู่โดย
คันนี้เนี่ย ด้วยอะไหล่ใช่
เอาอะไหล่ทั้งหมดใช่ครับเช่นอะไรบ้าง
ใช่ จริงๆต้องบอกว่าอะไหล่เราเลือกใช้เป็นของ Toyota แท้
ครับ
เช่นพวกยางขอบกระจกหน้าหลังคิ้วรีดน้ำ
อ่า ครับ
ไปถึง สติกเกอร์
สติกเกอร์รอบคันทุกจุดอ่า
ใช่ เบิกใหม่แล้วก็
ครับ
ไฮไลท์คันนี้เลย จะมีในชุดชุดไฟหน้า
อ่าชุดไฟหน้า
ที่เลือกเป็นของเลเปก
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ไฟท้ายเปลี่ยนใหม่
แพ้เป็นใหม่
ไฟมุมในบางโคนมุมชาก็เปลี่ยนอีก
อ่าเปลี่ยน ใช่ครับสเต็ปนี้คือว่าหน้าเป็นออสซี่ครับเต็มระบบ
โอ้โห อ่า แล้วก็คันนี้มันจะเลี่ยมๆหน่อยคือกระจกเนี่ยเราจะขัดใหม่หมดเลย
อ่ากระจกกระจกแบบใสจริง
อ่า ใช่เพราะว่าอันนี้เราเลือกในการขัดเพราะไม่ได้เปลี่ยน
ๆใช่ใช่ครับ
นะฮะ แล้วก็ ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเดี๋ยวเราพามาชมทีละจุดเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง
อ่า ไปครับ
คันนี้จะโดดเด่นในเรื่องชุดกันชน
ใช่
ที่คนถามหากันเยอะมากเลยอยากได้กันชนแบบนี้อยากได้บันไดแบบนี้
ใช่ครับใช่ อ่า ทรงเพียวๆบางๆอันนี้มาจากช่างเอ็มแม่กองครับ
อ่า อันนี้มาจากที่ไหนครับ โอ้โห
นี่ทรงนี้เป็นเอกลักษณ์เขาเลย
อ่า ขอดูด้านหน้านี่จะแบบโอ้โหบึกบึนประมาณนี้นะ
ใช่ดูทรงหน้าแล้วดูแบบดูเพียวมากจริงแล้วรถถือว่าค่อนข้างเตี้ยนะไม่สูงนะ
อ่า ไม่ได้สูงตัวตัวเราเตี้ยด้วยแหละ
ใช่ ยางสามสิบแปดนิ้วด้วย
สามสิบแปดนะเนี่ย
สามสิบแปดครับคันนี้
โหจริงๆถ้าโดยรวมด้านข้างเนี่ยผมบอกว่าคันนี้ขึ้นลงง่าย
ขึ้นลงง่าย
แล้วก็ ใช้ชีวิตประจำวัน
ได้ด้วย
ได้เนอะเข้าห้างได้ไหม
ได้ ได้
โอ้โหน่าจะได้นะ
เข้าโรงแรมไม่ได้อย่างเดียว
ไอ้โรงแรมสูงไม่เกี่ยวกัน
ล้อใหญ่
อ่ะแล้วก็ในชุดบันไดเห็นไหมครับคันนี้จะเป็นบันไดเขาเรียกว่าบันไดแนบ
ครับ
แนบกับรถอ่า
บันไดแบบ อ่า
แล้วก็ตัดสีบันไดผมว่าเข้ากับตัวรถดีนะ
ใช่ดูดีดูดีมากดูคุมโทนได้สวยมาก
อ่า ใช่อ่ะงั้นขอดูอีกอย่างหนึ่งครับด้านหลัง
มาด้านหลังครับกันชนหลังนี่เป็นไงทรงแบบแอบแอบทรงแนบแนบพร้อมชุด
นี่
tow bar เห็นไหม
นี่มี tow bar
นี่
ทำ support ไว้สำหรับไว้ลากเรือลากรถ
อ่าแล้วแต่ตัวนี้ว่าจะลากอะไรอ่าใช่ครับเฮ้ยไม่ใช่
อ่าหรือจะลากตัวเอง นี่ก็ ผมว่า match นะครับคันนี้
แมทสวย
ถือว่า match มากเลยสำหรับอุปกรณ์ของแต่งทุกๆอย่าง
ครับ
แล้วก็คันนี้ขาดไปไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณตั้งแต่ทีมงานช่างเอ็ม
อ่า
นะครับที่คัดสรรช่วงล่างมาออกมาเป็นแบบนี้ ขอขอบคุณอีกอย่างหนึ่งก็คือขอบคุณเจ้าของรถนะครับคุณเคนะครับที่ไว้วางใจผลงาน
ใช่ครับ
เจ เอฟ
ใช่ครับ
นะครับตั้งแต่วันรถเข้าจนถึงวันนี้จริงๆจะปล่อยรถแหละนะฮะเดี๋ยวรอลูกค้ามารับรถอีกทีหนึ่ง
อ่า ใช่ครับ
ต้องบอกว่า ตั้งแต่ร่วมงานกันมาเนี่ยในระยะเวลาประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
เขาแค่บอกอย่างเดียวครับว่า
คันนี้ใช้เวลาหนึ่งเดือน
ใช่
อ่า
เพราะว่าช่วงล่างทำมาแล้วนะช่วงล่างทำมาแล้วนะครับในเราในเรื่องงาน
ใช่ครับช่วงเราทำมาแล้ว
body เนี่ยประมาณหนึ่งเดือน
ครับ
เขาก็บอกเลยครับว่าถูกใจตั้งแต่ในเรื่องงานสียันอุปกรณ์ตกแต่ง
ใช่ครับ
เราแค่นี้เราก็อุ่นใจแล้วฮะ
อ่า ใช่ครับดีใจแล้วครับ
ใช่ก็เป็นเขาเรียกว่า ความไว้วางใจจากลูกค้าอีกหนึ่งท่านแล้วกันนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ใครที่ชอบนะครับในการแต่งในลักษณะนี้
อ่า
ในเรื่องช่วงล่างเราสามารถติดต่อช่างเอ็มให้ได้ แล้วก็ในเรื่องงานสีเราดูแลให้
ใช่ ครับ
นะครับ สนใจเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง ครับ
ครับศูนย์เก้าหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหกห้าสี่ห้าครับ
นะครับ แล้วก็ช่องทางเพจนะครับ JAAF Body Shop แล้วก็ใน YouTube ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้เราด้วย วันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ